ทุกคนครับ ทุกคนชอบของฟรีกันหรือเปล่า ใช่ครับ ผมชอบของฟรี และวันนี้จะมาสอนรับของฟรีกันนะ <laughs> ของฟรีใครๆก็ชอบ มา เดี๋ยวในขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดไปที่ store ปุ๊บ แป๊บหนึ่งรอหมุนแป๊บ พอเราเข้าไปที่สโปเลยเหรอเออ store พอเราเข้า store มาปุ๊บให้เราดูทางซ้ายล่างนะครับ ที่จะมีหน้าผู้หญิงกับเครื่องหมายตกใจนะให้เรากดไปปุ๊บ มันก็จะถามว่าเออต้องการออกเกมแล้วเข้าสู่ Skullgirls Mobile Hub ไหมให้เราตอบใช่โอเคแป๊บนึง <laughs> เน็ตนี่มันจะมาอยู่หน้านี้แป๊บนึงรอโหลดแป๊บนึงนี่เรามาเข้าสู่หน้านี้แล้ว ซึ่งในหน้านี้นะครับจะมี 2 แบบแบบแรกก็คือคนที่เคยล็อกอินแล้วสำหรับคนที่เคยล็อกอินมาแล้วเนี่ยทางตัวระบบนะครับจะทำการล็อกอินให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยล็อกอิน ให้เราดูทางขวามือนะครับ ทางขวามือจะเป็นรูปคนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมล็อกอินแล้วเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งขอ logout แป๊บ มาผมกลับมาแล้วนี่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ล็อกอินนะครับจะเป็นรูปคนนี้ให้เรากดเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะมีปุ่มล็อกอินให้เรากดล็อกอินนะครับปุ๊บแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับให้เรากดติ๊กไปก่อนก็คือฉันอายุ 13 ปีหรือมากกว่านั้นให้กดไปก่อนปุ๊บส่วน user ID user ID เราต้องทำการเข้าเกมนะครับเดี๋ยวเข้าเกมแป๊บหนึ่งเข้าเกมทาง user ID แล้วให้เราดูทางโปรไฟล์นะครับให้เรากดไปที่โปรไฟล์ปุ๊บนี่แล้วก็จะอยู่ทางด้านใต้ชื่อนะครับนั่นคือมันจะเขียนว่า Skullgirl User ID นะครับให้เราทำการกดค้างกดไปแล้วถ้าพอเรากดปุ๊บให้เรากลับไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับแป๊บหนึ่งพอเรามาถึงหน้าเว็บนะครับ ให้เราเอาไอ้ user ID ที่เราก๊อปมาเนี่ยมาวางปุ๊บวางเลยแล้วทำการกดกดติ๊กแล้วกดล็อกอินทีนี้แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ในส่วนของ Skullgirls Mobile Hub นะครับ และก็ขั้นตอนต่อไปคือการรับของฟรี ให้ไอขั้นตอนการรับของฟรีนะครับ ให้เรากดไปที่ 3 ขีดทางด้านซ้ายมือครับนี่ตรงนี้กดไปปุ๊บก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนั่นคือ Store แล้วก็ Daily Reward เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Store ก่อนปุ๊บนี่นะครับ Store ก็จะมีมันจะมีของให้รับ อันนี้คือผมรับไปแล้วมันเลยไม่ขึ้น แต่สำหรับคนที่ยังไม่รับนะครับ มันก็จะมีให้รับกล่องเทียวไอกล่องสุ่ม 5 กล่องฟรีๆนะครับก็สามารถกดรับได้เลยกดรับได้เลย แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของ Daily Reward นี่นะครับก็จะทำการแจกทุกวันนะครับ ทุกๆ 24 ชั่วโมงก็จะมีนับ cooldown ให้ อันนี้คือผมก็รับไปแล้วไอ้วันแรกก็จะเป็นในส่วนของไอ้ทอง 10,000 วันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ XP แบบปลานะ5อัน แล้วก็วันที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มไอสุ่มกล่อง relic ซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็จะได้ของที่ต่างกันนะครับเนี่ยวันที่ 4 ได้ Rift Coin วันที่ 5 ได้ Key Relic วันที่ 6 ได้ตัวของเทลไนท์25 อัน วันที่ 7 ได้ส่วนของกล่องสุ่มรายเดือนนะครับ ก็ของที่แจกก็ถือว่าโอเคนะเออสำหรับของฟรีนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย ก็เป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาล็อกอินรับทุกวันนะครับ ก็จะมีอยู่ 28 วัน วันสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ Diamond Relic Shard 100 อันนะครับ ก็ถือว่าแจกเยอะมาก โอเค ก็และก็นี่คือทั้งหมดในส่วนของวิธีการรับของฟรีนะครับ ก็ใครที่ชอบหรือใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมลืมบอกอะไรไปบางอย่าง ก็วิธีถ้าเกิดว่าอ้าวพี่ผมรับแล้วอ่ะของมันจะไปอยู่ไหน ของรางวัลที่เรากดรับนะครับ จะไปอยู่ที่ซองไอ้กล่องจดหมายในเกมแล้วก็กดเข้าเกมไปแล้วกดไปที่ไอ้กล่องเมล แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ก็เท่านั้นแหละ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย